สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูน้ำหวานนะคะ เรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องย่อยค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือความหมายของแสง เรื่องที่สองประเภทของแสง เรื่องที่สามการเคลื่อนที่ของแสง และเรื่องที่สี่การป้องกันอันตรายจากแสงค่ะ มาดูเรื่องที่หนึ่งค่ะ ความหมายของแสงนะคะ แสงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ต้องใช้ตาในการรับรู้ค่ะ แสงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ โดยสิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของแสงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงค่ะ เช่น ดวงอาทิตย์ค่ะ ไฟฉาย และหิ่งห้อยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ประเภทของแหล่งกำเนิดแสง ประเภทของแหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่หนึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ด้วยตนเอง โดยอาจเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดค่ะ เช่น หิ่งห้อย ฟ้าแลบ และเห็ดบางชนิดค่ะ แหล่งกำเนิดแสงประเภทที่สองคือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสง ซึ่งเกิดจากการสร้าง หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ค่ะ เช่น หลอดไฟ กองไฟ เทียนไขค่ะ เรื่องที่สามค่ะ การเคลื่อนที่ของแสง การเคลื่อนที่ของแสง แสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงเป็นเส้นตรงนะคะ และแสงออกจากแหล่งกำเนิดแสงแบบทุกทิศทางค่ะ การมองเห็นวัตถุนะคะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจะเคลื่อนที่เข้าหาตาของเราได้โดยตรงค่ะ การมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ แสงจะเคลื่อนที่ไปกระทบกับวัตถุ แล้วก็สะท้อนเข้าตาของเราค่ะ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายจากแสงนะคะ การป้องกันอันตรายจากแสงในบริเวณที่มีความสว่างไม่เหมาะสม เราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้ามองวัตถุในบริเวณที่แสงสว่างจ้า ควรสวมแว่นกันแดดนะคะ และ สอง ควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงที่เหมาะสมค่ะ สาม ควรเปิดไฟภายในห้องให้สว่างขณะที่เราดูโทรทัศน์ค่ะ ต่อไปเรามาพบกับแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ โดยให้นักเรียนวาดภาพลูกศร แสดงการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสง ที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ มองเห็นวัตถุพร้อมอธิบายว่าทำไมเราจึงมองเห็นวัตถุค่ะ แหล่งกำเนิดแสงของเราคืออะไรคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะ อ่า แหล่งกำเนิดแสงของเราก็คือดวงอาทิตย์นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์ จะกระทบไปที่แมวค่ะ จากนั้น แสงจะสะท้อนเข้าตาของเรา จะแสดงให้เราเห็นภาพของแมวเกิดขึ้นค่ะ เรามาอธิบายกันค่ะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มองเห็นแมวได้อย่างไร โดยแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ตกกระทบกับแมว แล้วสะท้อนเข้าตาของเราค่ะ ทำให้เรามองเห็นแมวได้นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ